สติ MSR ว่าง รีวิวเครื่องคอนตัมเมคค่ะ มีรุ่นอะไรแบบกันบ้าง และคุณสมบัติเป็นอย่างไรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เครื่องใหญ่นะ เครื่องใหญ่ข้างบนชื่อว่าคอนตัมเมคนะคอนตัมเมคเอาไว้รองรับพลังงานนะที่ต่างมิติมากักเก็บเอาไว้และส่งต่อให้เรา อันนี้คือได้หมดนะสุขภาพการเงินการงานความรักแล้วก็ปัญญาญาณนะวิปัสสนาได้เลยนะคะ แล้วก็เครื่องต่อมาอันนี้เครื่องรองลงมานะ อันนี้ยังมีเครื่องเดียวอยู่แล้วเครื่องนี้สำคัญคือว่าสมถะสายสมถะสายฌานแล้วก็ สายปลุกเสกนะพ่นป่วงแล้วก็ ครูว่านครูยาเมื่อก่อนนะหมอว่านหมอยาแล้วก็ ในเรื่องราวของการเสกไวนะเสกไว รวยไวสำเร็จไวแข็งแรงไวเครื่องนี้เลยนะคะสายเทพสายเทพนะคะ เน้นสมถะด้านบนเน้นวิปัสสนานะคะ แล้วก็มีเครื่องเล็กๆตรงนี้นะคะนี่ เครื่องเล็กๆตรงนี้นะคะก็ เล็กๆซ้ายมือนี้นะก็จะเป็น mec SS01 นะคะก็คือว่าเน้นใช้ส่วนตัวพกพาเนาะเรื่องราวของปรับสมดุลนะคะ7จักระนะคะแล้วก็สุขภาพดีค่ะ รุ่นต่อไปเลยค่ะแล้วก็รุ่นนี้นะคะนี่มีเจ้าของหมดแล้วนะ mec นะคะ S01 นะคะอันนี้ก็จะมาในเรื่องราวของปรับสมดุลนะคะใจกายจิตเคหสถานนะคะก็ลิงก์มาหมดนะ คือว่าลิงก์มาจากเครื่องใหญ่เครื่องแรกคือ mec นะเครื่อง mec เครื่องแรกนะแต่ก็มันก็จะแตกย่อยมาตามความนะปรารถนาของเราในการที่จะใช้กันนะ นี่นะคะแล้วก็สามารถมาอัปเกรดอัปเดตนะคะโปรแกรมได้เรื่อยๆเลยค่ะนะถ้ามาเซอร์ก็พัฒนาให้เรื่อยๆแล้วก็ เขาเรียกว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะคะได้เรื่อยๆนะคะอันนี้คือฮอตฮิตนะ โลกแห่งอนาคตได้อย่างดีงามมากนะคะแล้วกลับมาเครื่องนี้อีกทีหนึ่งโปรโมชั่นนะคะสำหรับ แม่ทีมทีมงานที่มานะคะก็จะได้ โปรโมชั่นราคาพิเศษนะแต่เครื่องเนี่ยขนาดเนี่ยจะปรับให้เล็กลงนิดนึงนะเพื่อเหมาะสมนะแก่การครอบครองนะคะแต่ว่าพลังยังคงความ เต็มคาราเบลเหมือนเดิมนะคอนตัมเม็ก01นี่นะแล้วก็แถมด้วยอันนี้นะอันนี้คือไม่ได้ออกแบบคือแบบว่าทุกเครื่องมันออกแบบมาเฉพาะตนนะเฉพาะคนนะดังนั้นก็คือเฉพาะคนนะสายอันนี้คือสายปลุกสายเสกสายเทพเหล่าฤาษีต่างๆเหล่านี้นะเทวดานะมากมายนะก็เดี๋ยวจะมีราคาบอกให้กับทีมงานไปนะพิเศษพิเศษใครที่มี แม่ทีมนะที่มานะคุณก็จะได้ราคาพิเศษนี่ไงก็คือเป็นกำลังใจนั่นแหละนะทุกคนนะเพราะทุกคนต้องสละบ้านเรือนมาเดือนละครั้งมาเรียนรู้นะก็เลยให้ราคาพิเศษไปนะ เดี๋ยวทักทายกับทีมงานที่พาคุณมาในรอบนี้ได้เลยค่ะแถม แปดเหลี่ยมนี้ด้วยโหนอนแล้วนะวืบวับวืบวับนะว่าง่ายมากเลยโปรแกรมง่ายมากเลยนะก็ยินดีกับมหาเศรษฐีใจบุญทุกคนนะคะที่ได้มาในครั้งนี้นะคะค่ะเพื่อนๆสนใจรุ่นไหนนะก็ทักทายทีมงานตัวแทนที่คุณรู้จักได้เลยนะคะราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นเครื่องพลังงานควอนตัม mec นะเครื่องแรกแห่งโลกอนาคตนะอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะวันนี้นะสุขภาพนะความสุขนะการเงินการงานความรักสมดุลครอบครัวนะแล้วก็เข้ากระแสนะของผู้จบกิจนะวันนี้ก็ทำให้เราปฏิบัติง่ายขึ้นนะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขง่ายขึ้นนะคะก็ MSR เนาะคนไทยนะคะ ร่วมยินดีนะกับกลุ่ม MSR นะ MSR Team Thailand นะคะแล้วก็โดยเรามีนะบรมครูนะท่านมาสเตอร์นะคะท่านเป็นผู้คิดค้นนะเป็น คนแรกนะของเมืองไทยแล้วก็ของโลกใบนี้ด้วยในเรื่องราวการคิดค้นเครื่องพลังงานควอนตัม mec นะและเร็วๆนี้กำลังจะมาเนี่ยหลากหลายเรื่องราวที่ออกมาสู่สายตาพี่น้องนะชาวไทยนะมีความสุขนะเน้นนะความย้อนวัยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ปรับสมดุลใจกายจิตเคหสถานแล้วก็มีเครื่อง mec 01ที่เกี่ยวกับเทพเทวาฤาษีมากมายมาให้ทุกคนตอบโจทย์ทุกๆความต้องการของความเป็นคนไทยของคุณเลยนะวันนี้ นำเรื่องราวที่มันมีอยู่แล้วผสมผสานกับ นวัตกรรมสมัยใหม่แล้วก็ นำพลังงานควอนตัมนะเอามาใช้ได้อย่างลงตัวมากๆด้วยมหาบารมีของท่านมาสเตอร์แล้วก็ใช้ง่ายๆโดยพลังชีวิตของเรานี้แหละค่ะโอเคค่ะเนาะก็สติเนาะ MSR ว่างอยู่เรื่อยๆนะคะเป็นคาถา เจริญสติเนาะเป็นคาถาโน้มกุศลเนาะสติ MSR ว่างแล้วก็ทำงานทำภารกิจของคุณไปแล้วก็โน้มกุศลเก็บกุศลแล้วก็คาถานะ MSR 3 ครั้ง MSR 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 แล้วคุณก็ใส่รหัส 16 หลักอันนี้ก็เป็นคาถาเพิ่มพลังให้กับคุณแล้วก็ช่วยให้คุณเนี่ยสุขภาพดีเนาะ80 กว่าอาการโรคแต่มันก็ไม่ได้พิมพ์เพิ่มแล้วนะมันก็มากกว่านั้นเนาะคือหลักฐานมันทนโทษนะก็เลยไม่พิมพ์แล้วตอนนี้ใครเข้ามาก็จะรู้ว่าคุณย้อนวัยย้อนวัยแล้วก็มีความสุขเนาะแล้วก็ ธุรกิจการงานการเงินอะไรของคุณมันก็จะดีขึ้นตามแต่ละบุคคลนะดีขึ้นนะ ประจักษ์นะในจิตในใจทุกคนเนาะแล้วก็ในเรื่องราวของคาถานะคาถามั่งคั่งนะมั่งคั่งร่ำรวยนะสวดด้วยนะสภาวะเหลือเฟือนะคะก็ MSR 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 อุอากะสะนะมะพะทะนะมะอะอุ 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 อันนี้ก็เป็นคาถานะคะ มั่งคั่งร่ำรวยเนาะ แต่เราจะสวดด้วยสภาวะเหลือเฟือเนาะ โอเคค่ะ คือทุกคนจะได้เข้าแบบนี้แหละ ด้วยระบบ MSR นำพาคุณเนาะ ก็โน้มกุศลเก็บกุศลนะ มาบอกเล่าเรื่องราวที่ดีงาม เป็นเรื่องราวของกุศลแห่งสยามประเทศเราค่ะ กดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมตามเพื่อนๆ MSR ไลฟ์ตั้งแต่ตี 5 นะ ยาวกันไปเรื่อยๆ เลยค่ะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปเลยค่ะ